ตำนานความคลาสสิกที่ยังคงอยู่ Honda Dream 110 ถือเป็นหนึ่งในตระกูลรถจักรยานยนต์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดในประเทศไทย หากย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน Honda Dream ถูกยกให้เป็นรถคู่ใจของคนไทยเกือบทุกครัวเรือน ด้วยความแข็งแรงประหยัดน้ำมันและซ่อมบำรุงง่ายทำให้ชื่อเสียงของ Dream ไม่เคยเลือนหายไปตามกาลเวลา การกลับมาของ Honda Dream 110 ในยุคปัจจุบันจึงเป็นการสืบสานตำนานความทนทาน พร้อมกับการปรับปรุงให้เข้ากับวิถีชีวิตสมัยใหม่มากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและความคุ้มค่าทำให้รถรุ่นนี้ยังคงตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยได้ทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่ผู้ที่ต้องการรถใช้งานทั่วไป ไปจนถึงผู้ที่มองหารถคู่ใจในชีวิตประจำวัน ดีไซน์เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ จุดเด่นที่ทำให้ Honda Dream 110 แตกต่างจากรถจักรยานยนต์ทั่วไปคือความเรียบง่ายที่มีเสน่ห์ ตัวรถได้รับการออกแบบให้คงความคลาสสิกดั้งเดิม แต่เพิ่มรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ให้ดูทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าทรงเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ แต่มีการปรับระบบไฟให้สว่างและชัดเจนยิ่งขึ้น เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ตัวถังมีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาทำให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้ง่าย แม้จะเป็นมือใหม่ก็ตาม เบาะนั่งถูกออกแบบให้มีความนุ่มสบาย รองรับการนั่งระยะยาวไม่ว่าจะขับขี่คนเดียวหรือซ้อนท้ายก็ยังคงความสะดวกสบาย และยังมีพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน สีสันของตัวรถถูกออกแบบให้ดูสุภาพแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา เช่นสีดำสีแดงเข้มและสีน้ำเงินที่ช่วยสะท้อนภาพลักษณ์ความเป็นรถคลาสสิกที่เหมาะกับทุกวัย สมรรถนะและความทนทาน หัวใจสำคัญของ Honda Dream 110 คือเครื่องยนต์ขนาด 110 ซีซีที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถตอบสนองการขับขี่ได้อย่างลื่นไหล แม้จะใช้งานเป็นเวลานานก็ยังคงเสถียรและทนทานต่อสภาพถนนหลากหลายรูปแบบ ด้วยระบบเกียร์ธรรมดาแบบ 4 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายและนุ่มนวล ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างมั่นใจ ยิ่งไปกว่านั้น Honda Dream 110 ยังมีชื่อเสียงด้านการประหยัดน้ำมันอย่างมาก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องใช้รถในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขี่ไปทำงานขี่ไปตลาด หรือเดินทางระหว่างอำเภอ ก็สามารถมั่นใจได้ว่ารถรุ่นนี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงได้อย่างเห็นผล ความคงทนของโครงสร้างและชิ้นส่วนต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ผู้คนเชื่อมั่น เพราะสามารถใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องซ่อมบ่อย ความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์ทุกครัวเรือน Honda Dream 110 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะแต่ยังเป็นเพื่อนคู่ใจของคนไทยมาหลายรุ่น จุดแข็งของรถรุ่นนี้คือความคุ้มค่าในทุกด้าน ทั้งราคาจำหน่ายที่เข้าถึงได้ง่าย ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ไม่สูง และความทนทานที่ใช้งานได้ยาวนาน ทำให้หลายครอบครัวเลือกที่จะมี Honda Dream 110 ไว้ใช้งานอย่างน้อยหนึ่งคันในบ้าน อะไหล่ของรถรุ่นนี้ก็หาง่ายและราคาไม่แพง อีกทั้งช่างในท้องถิ่นแทบทุกคนต่างมีความคุ้นเคยกับการซ่อมและดูแลรถรุ่นนี้ จึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผู้ขับขี่ที่จะรักษาสภาพรถให้ใช้งานได้ดีอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้จึงทำให้ Honda Dream 110 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถที่ใช้ขับขี่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือในสายตาของคนไทยมาช้านาน ความทรงจำและความผูกพันที่ยาวนาน สิ่งที่ทำให้ Honda Dream 110 แตกต่างจากรถจักรยานยนต์ทั่วไปคือความทรงจำและความผูกพันที่ผู้คนมีต่อมัน หลายครอบครัวเริ่มต้นการเดินทางด้วย Dream คันแรกที่ซื้อมาใช้เมื่อหลายสิบปีก่อน มันไม่เพียงแต่เป็นรถที่ช่วยให้ผู้คนเดินทางสะดวกขึ้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสังคมไทย ตั้งแต่การขี่ไปโรงเรียน การไปทำงาน หรือแม้แต่การเดินทางไกลไปเยี่ยมญาติในต่างจังหวัด ความรู้สึกเหล่านี้จึงทำให้ Honda Dream 110 กลายเป็นมากกว่ายานพาหนะ แต่เป็นเหมือนเพื่อนที่อยู่เคียงข้างผู้คนตลอดเส้นทางของชีวิต การกลับมาของ Honda Dream 110 ในยุคปัจจุบันจึงไม่ใช่แค่การสานต่อประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นการเชื่อมต่อความทรงจำระหว่างคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ที่ยังคงเห็นคุณค่าในความเรียบง่ายและความทนทานที่ไม่มีวันล้าสมัย